ไม่ซื้อหรอก
ก็ก็อาจารย์บอกเคยอยู่นะ
ไม่ซื้อหรอกเรื่องจริงไม่ตอแหลใครจะตอแหลมึงอ่ะ
แต่มันนี่เก่งเลยนะ เฮ้ยอาจารย์เขาขายเก่งนะ
เออได้เลย
เออไม่ลงตรงนี้
วัน วันนี้กูฮามากเลยนะกับนิกกี้นะ
อะไร
ไปมันไป ไปไปถ่ายรายการ
ครับ
แล้วมันทำเหมือนอะไรนะมันแบบขิงกันอะ
ครับขิง
ขิงกันมาทำให้กูอวดรวยอะ
อ๋อ
ดราม่าปวดรวยอยู่แล้วด้วยกูอวดเลย
<laughs>
เออเลย
มันบอกกูซื้อแบบว่าอาจารย์เดี๋ยวนี้ซื้อถึงขั้นซื้อแม่น้ำเลยเหรอ
ดีขึ้นนะ
ซื้อแม่น้ำหลังบ้านด้วยตกใจมากกูซื้อแม่น้ำ
ตกใจทุกอย่างขนาดผมมีบลูทูธใหม่นะเขาบอกว่าโอ้โห
มันยังตกใจเลยนี่อวดรวย
รวยรวยซื้อบลูทูธให้พี่หมีอย่างเงี้ย
เออที่ปันประดอง
แล้วสามคนมันจะไม่แย่งกันพูด
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สนุกอาจารย์ลองลองดูเราจะลองดูสนุกก็เดี๋ยวอาจารย์มาถามลูกค้าเข้าอะไรก็อาจารย์อยากคุยอยากอะไรก็คุยได้ เออก็สนุกสนานลองดูอาจารย์
มันแพง
ลอง ไม่ก็เผื่อก็นี่ไงอาจารย์เผื่ออาจารย์อาจารย์ฟิวหนองจอกอาจารย์ไปฟิวหนองจอกผมแถวรามอินทราก็แบ่งกันแบ่งโอนกันอาจารย์หนองจอกไป
มันเท่าไหร่นะมันห้านาทีเท่าไหร่นะ
อาจารย์ผมห้านาทีห้าพันแต่วันนี้อาจารย์มาก็ผมก็โอนโอนนิดนึงอาจารย์ก็เท่าไหร่อ่ะหนองจอกเท่าไหร่หนองจอกบ้านไกลด้วย
ตอบ
หนองจอกไกลด้วยโอ้โหมีบึงน้ำด้วย
ได้สิบนาทีหมื่นหนึ่ง
ก็ไปแถวหนองจอกเลยก็ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้โอ้ไกลไป
มันก็หนองใกล้หนองจอกไง
โอ้แล้วก็หนึกเลยหนองจอกผีหลอกไอ้เหี้ย
มีคนมาจ่อคิวรอแล้วตอนเนี้ย
อะไร
รอกันเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ดีแล้วก็เลยเปิดเลยนะครับอาจารย์เบียร์นะครับเอาห้านาทีสิบนาที
สิบนาทีดีกว่า
สิบนาทีหมื่นหนึ่ง
เออสิบนาที
ขออาจารย์เบียร์สิบนาทีหมื่นหนึ่งแล้วแต่ไซตามะหมื่นหนึ่ง
เออ
เออ
ไว้สิบนาทีห้านาทีมา
แล้วก็เอาสินค้าอะไรบ้างทุกสินค้า
ได้ทุกอย่างยกเว้นหวี
เอาไม่ได้ดิวันนี้หวีวันนี้มาแล้ววันนี้มีมีมาแล้ววันนี้เปิดเลยแล้วกันนะอาจารย์เบียร์นะครับเปิดขายแล้วนะครับสิบนาทีหมื่นหนึ่งนะครับแต่แถวหนองจอกนะ
กูยังไม่ได้เปิดเลยที่หาย
ก็นี่พูดให้ฟังเปิดแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้
ยังไม่เปิด
เดี๋ยวผมตัดกระดืออาจารย์ให้
รอก่อนคนมาจ่อกูในตอนเนี้ย
ก็เลยก็
คอลลาจงคอลลาเจลอะไรมาเต็มไปหมด
แต่เราต้องกินนะ เราต้องทานนะ
กูกินไม่ได้อ่ะ
อ่ะกินไม่ได้งั้นอดงั้นงั้นมาที่ทักอะไรที่อาจารย์กินได้อาจารย์เอามาให้ผม
เออ
มีนี่ไงอาจารย์ที่ตั้งเฉยๆเวลาอาจารย์ไลฟ์อ่ะตั้งแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่เอาสินค้ามาตั้งอ่ะเขาให้เขาให้อาจารย์ห้าหมื่น
รอ
เออ
ตั้งอย่างเดียวไม่
ติดต่อกูเต็มไปหมด
ไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับสินค้าแค่เวลาอาจารย์ไลฟ์อ่ะ
เอาสิเอาสิ
วางให้เห็นเฉย
เอาสิแต่มาเอาสิ
ใจเย็นกูให้กูคิดก่อน
ไม่ต้องคิดโอ้ค่าบ้านค่ารถค่าภาษีอะไรเยอะแยะเอามาก่อน
รอรอ
อ่ะเดี๋ยวมีคนส่งมา
เนี่ยรอวันนี้แหละว่าเป็นยังไงรอ feedback กูรอทุกทุกทุกคนกูบอกเลยว่ารอวันนี้รอวันฝ่ายแท็กดรมาริกาถ้าวันนี้ไปได้ด้วยดีกูจะเปิดแต่ถ้าชิบหายวันนี้กูไม่ทำแล้วกูเลิกทำ
อ่ะ
ๆ
งั้นเราก็ต้องสกัดดาวรุ่งนะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ชิบหายแล้ว
อ่ะถ้างั้นสินค้าข้างล่างชิบหายเลยนะ
ไม่ได้สิไม่ได้สิไซตามะอย่าพูดอย่างนั้นสิโอ้ที่อุตส่าห์ทำข้างหลังเป็นไซตามะหล่อๆแบบนะไซตามะนะ
<laughs> เออ เดี๋ยวแจกยาปากกูด้วยนะข้างล่างที่มาวันนี้ <laughs>
นี่ เฮ้ยอาจารย์
เอาเบอร์
นี่ก็เป็นรอบของที่ได้
แจกแจกเบอร์แจกเบอร์โทรให้หมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เฮ้ย
ติดต่อเลย
โอ้โหนี่คนตื่นไม่ใช่คน
เขาบอกเปลี่ยนไป
คนตื่นนะอันนี้คนตื่นอะทำแล้วนะ
เขาบอกเปลี่ยนไปไง
วันไหนอาจารย์เบียร์เปลี่ยนไปผมจัดการเองแต่ตอนนี้อาจารย์เบียร์ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่ได้บวชแค่นั้นนะ
เออเขาบอกกูเปลี่ยนแล้ว
ใช่ไหมอ่ะถ้าถ้าสมมติอาจารย์บวชแล้วอาจารย์อย่างเงี้ยผมด่าเลยแต่นี่อาจารย์ยังไม่บวชอาจารย์ก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะกูยังไม่ได้บวชการที่กูโกนหัวไม่ต้องกูเป็นพระนะใจชิบหาย
เออ ใช่อาจารย์มาเขาพูดถูก
เขาเข้าใจว่ากูแบบโกนหัวกูเป็นพระมั้ง
ไม่เป็นไรอ่ะ
ใช้ไอโฟนไม่ได้ห้ามใช้อย่างเงี้ย
เติมใช้ได้
ห้ามมีรถอย่างเงี้ย
งั้นให้ซื้อโนเกียให้อาจารย์ใช้ปะล่ะ
เออ
เออรถเนี่ยเดี๋ยวเอารถที่แต่งมาแถวหนองจอกเยอะแยะการขับเลยแล้วก็จะ
บ้านกูไม่มีแต่เราก็ไม่มีแต่
นั่นไง
อันนี้ก็ใช้โดรนบินหมดแล้วจ้ะ
เฮ้ย ตัวเองยังนั่งก้อมอยู่เลย
นั่นอะไรนะ
นั่งก้อม
นั่นก็คืออะไรวะ
ก้อมมันเหมือนอันเนี้ยเก้าอี้ซักผ้าเป็นสมัยก่อนนะเก้าอี้ซักผ้าก้อมเป็นก้อมไม้
ที่เป็นสี่ขาเหรอ
เออนั่นแหละเรียกว่าก้อมแต่แต่ว่าภาษาเหนือมันจะเป็นไม้มันแบบเป็นเรียกว่าก้อม
เก้าอี้ มานั่งนะ
เออพานั่งหรือซักผ้าอะไรเงี้ย
อ๋อมีสภาพ
เออก้อมเรียกว่าก้อมคนเหนือ
อ๋อ
โอ้ยธรรมะเคยธรรมะไม่ไม่รู้อีกแล้ว ธรรมะคนต่ออีกแล้ว
ก็สั่งหาไว้กูแล้วมึงจะคุยอะไรกูให้กูมาก่อนเวลาเนี่ยไลฟ์สดกี่โมง
วันนี้เดี๋ยวเตรียมเลยมากันหมดแล้วอาจารย์พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วเลยเนี่ยเออเริ่มเร็วได้ยิ่งดีเลย
ทำไมจะมาเออไม่ไปไหน
กูจะได้ไปนอนไง
ไม่ต้องไปนอน
กูจะได้ตัดสินใจแจกเบอร์โทรให้แต่ละคนได้ยังไง กูอยากจะรู้แล้วเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นประสบความสำเร็จขนาดไหนถ้าประสบความสำเร็จกูเอาเลยกูลุย
ยังไม่
สกัดนะพี่
ไม่น่า
สกัด
รู้นี้ตัดไม่ตัดสายสะดือดีกว่าไม่ตัดสายสะดือดีกว่าเอาที่เราจะปากดีกว่า
อันนี้คือจับแบบจับพันธมิตรกับดรมาริกาตลอดเลยเหรอ
ไม่ก็วันไหนวันไหนแล้วเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เอาคนอื่นมาอย่างเงี้ย
กูเห็นเขาว่าทุกอะไรนะ
ก็เขาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไม่ว่างพรุ่งนี้เขาไม่ว่าง
พรุ่งนี้ไม่ว่างเหรอ
เดี๋ยว พรุ่งนี้ไม่ว่างเดี๋ยวผมต้องถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอกมาแทน
มาแทนใคร
มาแทนด็อกเตอร์ก็คือแบบใครไม่ว่างก็มาอะไรมาอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ตัวยืนพื้นคือ
เหรอ
เราเองใช่ไหม
ใช่ อาจารย์เอาผมมาละ ขาวกับดำไหมทีละอย่างไหม
วันไหนว่างก็มา
เอาไหมล่ะ
จริงๆน่าไปโกนหัวใส่ชุดดำอะ
ฮะคราวที่แล้วก็โกนหัวจำไม่ได้เหรอ
ลองดิลองใส่เลยสับเดียวเอาไม่ได้สั่งตัดแบบนี้ชุดนึงเป็นสีดำ
เรามาไล่ใส่ผมด้วยกัน
แล้วมันอะไรของ
หญิงและหยาง
ดีและอย่างใช่เฮ้ยน่าสนใจ
น่าสนใจครับถูกต้อง
วิกแทนไงวิก
ใส่วิกก็ได้วิกโกนหัว
ล้นล้นอ่ะ
สิบนาทีห้าหมื่นไปถ้ากด สิบนาทีห้าหมื่น
มันก็ขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนาะขึ้นเรื่อยๆเลย
ไม่ค่าผมอีกละ ค่าผมค่าที่ต้องหายไปอีกละ ถ้าได้อะก็เงินมาก็หัวหลุดอะ
เราเรื่องบริการเป็นอะไรดี
ผม ถ้าขนาดนั้นก็อ่า
แม่ชีไง
โอ้โห
เอาวงการนี้เลยไม่ต้องวงการอื่นแล้ว
เราการสั่นสะเทือนซะแล้ว จะลงมาสั่นสะเทือนซะแล้ว
ก็เริ่มได้เลยนะพี่
คนเยอะจริงเนาะมารอกันแต่ละแบรนด์ทั้งเจ็ดแบรนด์เนาะแต่ละแบรนด์ก็มีมาหลายคนอย่างเงี้ย
เยอะครับอาจารย์ ครับ ตอนนี้คนมารอเยอะมากเลยนะมารอที่จะไลฟ์กับอาจารย์นะทุกคนดูข้างล่างเขามารอ
หนูขอลิงก์ตะกร้าอาจารย์
เขามา เขามารอไลฟ์
อันนี้ตะกร้าอาจารย์เหรอ
ใช่ อาจารย์ขายอะไรบ้าง
เขามารออาจารย์นะทุกคนดูสิ
อาจารย์ขายทุกอย่างเลยได้ไหม
ได้ค่ะขอลิงก์ทุกตะกร้าเลย
รอไลฟ์อาจารย์นะ
เรามีลิงก์ทุกอันเลยไหม
รอไลฟ์คู่กับอาจารย์นะ
ต้องเดี๋ยวดูให้ครับ
หกเจ็ดเจ้าวันนี้
ปักให้หมดเลย
แต่ขออาจารย์เปิดก่อน
เพราะว่าถ้าปักอันเดียวคนมันจะซื้อน้อย
ได้อันนั้นของพิธีกรตั้งได้เลยนะครับอาจารย์เนาะ
ได้
อันนี้ของทีมงานครับ
ไม่เดี๋ยวไม่ตั้งวันขายขายอะไรก่อนขายของให้ก่อน
ของเปิดของอาจารย์ก่อน
เราเปิดใจก่อนเลยไม่
ก็เปิดเรียกคนก่อน
อ๋อ คนยังไม่ขึ้นมาไม่เอาจอยปิดท้ายอ่ะ
ก็เดี๋ยว ก็แทรกตลอดได้นะอาจารย์
อ๋อ ได้ยังไงก็ได้นะแต่รีบเอาลิงก์ให้เราเอาเฉพาะน้ำพริกอย่างเดียวนะ
ครับ
หมูทอดไม่ก็ได้
ไอ้พวกหมูทอดน้ำพริก
แต่ว่าสู้เสื้อพวกยากอะไรพวกนี้เราถึงไม่
ไม่ต้องปิดต้องปิดต้องปิดไอ้นี่ไหมหรือไม่ต้องปิดปลายทาง
ไม่ต้องขอให้แต่คนมันไม่ได้แบบซื้อแบบโอ้โหลุมซื้อขนาดนั้น
ครับ ไม่ต้องปิดปลายทาง
ก็ปิดก็ดีนะ
เอามียกเลิกเยอะหรอ
มันเป็นของกินนะอาจารย์
อ๋อ
เพราะเพราะว่า
อ๋อแต่ว่าตัวที่เสียเราไม่ไม่มีปลายทางอยู่แล้วนี่ ตอนนี้ตัวที่เสียได้ไม่มีปลายทางอยู่แล้ว
ใช่ครับส่วนมากเป็นน้ำพริกที่ไม่เสียอยู่แล้วครับ
ก็คือหมูทอดไม่ แต่แต่อย่างอื่นเนี่ยเป็นปลายทางได้ เพราะมันไม่เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะขายน้ำพริกเดี๋ยวจะขายของในช่องคุณแท็กก่อนนะก่อนที่จะไลฟ์สดกับคนอื่นนะ เอ่อทุกคนไปซื้อของไปซื้อของอาจารย์ได้ที่ที่ช่องคุณแท็กนะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว ทางคุณแท็กเนี่ยจะปักตะกร้าของอาจารย์ทุกคนไปช่วยซื้อ
แล้วต้อง affiliate ต้องเปลี่ยน affiliate แต่
เห็นน้องแหลมเข้ามานะวันนี้
คนครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์เลือกตะกร้าให้ดีกว่า ไม่ต้องเอาเป็น
เอาอะไรมา เดี๋ยว
เอาปลาสลิดกับคางกุ้งเฮ้ยไม่ใช่หนังไก่กับคางกุ้งนะหนึ่งชุด น้ำพริกสามกระปุก
น้ำพริกสามโอ้
หนังไก่กับคางกุ้ง
อ่า หมูทอด
หมูสามโอ้
หมูทอดเหรอครับอาจารย์
ใช่
ไม่เอาปลาสลิดใช่ไหมครับ
แล้วก็ปลาสลิดต้มยำ
แบบคู่แบบคู่หรือแบบเดียว
อันนี้กับอันนี้
แบบคู่ดีกว่า
ปลาสลิดต้มยำแล้วก็อะไรพี่
แล้วก็มะม่วงอบแห้ง มะม่วงแห้งแบบแบบคู่เหมือนกันเฮ้ยแบบสามกระปุกก็แบบคู่ดีกว่า
อันนี้เหรออาจารย์
ใช่ ปลาสลิดมีกระปุกนึงไหมเออสองกระปุก
อันนี้หนังไก่
หนังไก่ปลาสลิดเป็น
ปลาสลิดต้องต้องอีกอันหนึ่งครับ
อันนี้ไม่มี เอาไหน
อ่า
ครับผม
ก็
คู่
ปลาสลิดสอง
ได้เซ็ตคู่
อันนี้แพ็คคู่
ครับอันนี้ก็เซ็ตคู่วันนี้ครับ ใช่ครับคู่กัน
ก็มะม่วงแค่นั้นแหละ
แล้วก็มะม่วงอย่างนี้นะครับ
น้ำพริกไม่เอาเหรออาจารย์น้ำพริก
น้ำพริกมีน้ำพริกมี
น้ำพริกมีเซตสามครับ
น้ำพริกด้วย
เป็นอะไรบ้าง
น้ำพริกก็น้ำพริกกระปุกเลยมันมันเส้นสามคือมันเข้าไปเลือกตัวเลือกในนั้นได้
อ๋อก็วางหมดเลย
อ๋อวางได้หกวางได้หกเลยครับ
วางได้หมดเลยใช่ ที่ไปทั้งถุงเลยก็ได้เดี๋ยวจะหยิบเองก็ได้ไม่เป็นไร เพราะจะจะรู้
อาจารย์เบียร์ไป ไม่เป็นไรครับ
เอาน้ำทันไหม
ได้ทันอาจารย์ทันสบายผมให้อาจารย์เบียร์อยู่แล้ว
น้ำยาว
เออ เราไลฟ์ไก่นี่ก่อนใช่ไหม มาเดี๋ยวไลฟ์น้ำพริกก่อนก็ได้พี่ น้ำพริกก่อนก็ได้แต่ต้องมาตอนน้ำพริกก่อน
วันนี้อาจารย์จะไปทะเลนะเนี่ยอาจารย์อยู่ที่ทะเลนะ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะไปทะเล
อันนี้เดี๋ยว
ลิงตะกร้าเดี๋ยวน้องกำลังทำให้ครับ
อันนี้ติดกับอาจารย์
นั่นแหละโอเค
ดูโปสเตอร์
แหงใช่แหงขา
กูแบบมากเลย
ดูชุด
เพื่ออะไร
ได้เงินแสนแสน